สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูวิธีทำขนมชั้นจากแป้งครอบครัวตัวออกันนะคะ ขั้นตอนแรกเทแป้งใส่อ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยกะทิ กะทิจะใช้เป็นกะทิกล่องหรือกะทิสดก็ได้นะคะ กะทิสดซื้อมาอย่าลืมชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีที่ตลาดเขาจะชั่งมาเกินค่ะ จะทำให้ขนมเละได้นะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็นำมากรองนะคะ แบ่งเป็นสองส่วนค่ะ หรือจะแบ่งเป็นสามส่วนก็ได้ถ้าเราต้องการสามสีนะคะ ถ้าต้องการสองสีก็แบ่งแค่สองส่วนก็พอค่ะ จากนั้นก็ใส่สีตามชอบนะคะ ไม่ต้องใส่เข้มมากนะคะ จะทำให้ขนมดูไม่น่ากินค่ะ ใครจะใช้เป็นสีธรรมชาติใบเตยอัญชันก็ได้นะคะ ใช้สีผสมอาหารแบบน้ำแบบนี้นะคะ จะสะดวกกว่าแบบผงค่ะ จากนั้นเราก็ตั้งเตานะคะ นึ่งพิมพ์ในน้ำเดือดจัด ห้า นาทีก่อนนะคะ ค่อยทำการหยอดขนม ก่อนจะหยอดขนมดูด้วยนะคะ ว่าไม่มีน้ำหยดใส่พิมพ์ขนม ถ้าหากมีน้ำหยด อยู่ก็ให้เทน้ำออกก่อน หรือใช้กระดาษทิชชู่ แบบที่ไม่เปื่อยยุ่ยนะคะ ซับออกก่อน ค่อยหยอดขนมค่ะ ไม่งั้นหน้าขนมจะเละได้นะคะ นึ่งขนมชั้นแรก ห้า นาทีค่ะทุกครั้งที่เปิดฝาซึ้งให้เบามือนะคะ ระวังน้ำหยดใส่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเช็ดฝาซึ้งทุกครั้งด้วยค่ะ หากตอนเปิดออกมามีน้ำหยดใส่ขนมก็ให้ใช้กระดาษทิชชู่ซับออกเหมือนเดิมนะคะ นึ่งไปสักสองหรือสามชั้นก็อย่าลืมเติมน้ำตรงก้นหม้อด้วยนะคะ อย่าให้น้ำแห้งเกินไปค่ะ เดี๋ยวไอร้อนจะไม่ได้ที่นะคะ แต่ก็อย่าใส่เยอะมากจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นตอนน้ำเดือดจะกระเด็นใส่ขนมได้ค่ะ ก่อนเริ่มหยอดขนมแต่ละชั้นอย่าลืมคนแป้งด้วยนะคะ เพราะไม่งั้นแป้งเขาจะนอนก้นค่ะ คนก่อนแล้วค่อยหยอดชั้นต่อไปค่ะ ขนมชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองนึ่งห้านาทีนะคะ ชั้นที่สามที่สี่นึ่งหกนาทีค่ะ แล้วก็ชั้นที่ห้าที่หกนึ่งเจ็ดนาทีนะคะ ถ้านึ่งหกชั้นก็ชั้นที่หกก็นึ่งแปดนาทีไปเลยค่ะ ใครจะนึ่งสี่ชั้นห้าชั้นหกชั้นได้เลยตามชอบนะคะ แต่อย่างน้อยให้สักสี่ชั้นขึ้นไปนะคะ ขนมจะได้สวยเนาะ อย่าลืมเช็ดน้ำที่ฝาซึ้งทุกครั้งนะคะ ตอนที่เปิด นึ่งชั้นสุดท้ายเสร็จเราก็ยกลงจากเตานะคะ รอให้ขนมเย็นก่อนค่อยแกะออกจากพิมพ์นะคะ เปิดพัดลมใส่ขนมได้นะคะ จะได้เย็นไวขึ้นค่ะ ถ้าเรารีบเนาะ ตอนเรานึ่งขนมใช้ความร้อนกะทิเขาจะแตกมันค่ะ จึงทำให้ขนมแกะง่ายนะคะ เพราะความลื่นของกะทิค่ะ แต่ถ้ามีน้ำหยดใส่แล้วเราไม่ได้ซับออก มันจะทำให้ขนมเละแล้วก็แกะยากค่ะ แป้งขนมที่เราผสมแล้วนึ่งไม่หมดสามารถใส่ตู้เย็นไว้นึ่งวันหลังได้นะคะ เนื้อขนมชั้นจะเหนียวนุ่ม แล้วก็สามารถแยกชั้นได้นะคะ ลอกเป็นชั้นๆได้ค่ะ ใครจะนึ่งใส่ถาดแล้วเอาไปตัดเป็นชิ้นก็ได้นะคะ ขนมชั้นสามารถเก็บนอกตู้เย็นได้ สองถึงสาม วันนะคะ แล้วแต่สภาพอากาศค่ะ อันนี้จะเป็นผลงานของลูกค้าที่ซื้อแป้งของเราไปทำนะคะ ทั้งทำขาย ทำกิน ทำแจก สวยงามอร่อยทุกคนค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็นนะคะ เพราะว่าปรึกษาได้ตลอดจนกว่าจะเป็นค่ะ วิธีทำก็มีแนบไปให้นะคะ ลูกค้าของเรามีหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะคะ บางคนก็ใส่ดอกสวยๆ บางคนก็ใส่ถาดแล้วก็ตัดขายค่ะ ใส่ดอกสวยๆก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ขนมอีกแบบหนึ่งนะคะ จะขายได้ราคาดีกว่าค่ะ แป้งของเราไม่ต้องนวดก็นิ่มนะคะ ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ แค่คนผสมให้เข้ากันก็นึ่งได้เลย ไม่ต้องมานวด สิบ นาที สิบห้า นาทีเหมือนแป้งตัวอื่นนะ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนเม้นสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าบางคนก็จะซื้อไปทำกินเองนะคะ บางคนก็ทำขาย บางคนก็เอาไปทำบุญค่ะ บางคนก็ทำไปฝากร้านขาย บางคนก็ขายเองนะคะ หลายๆคนก็โพสต์ขายในเฟซ ในไลน์กลุ่มหมู่บ้าน ไลน์กลุ่มที่ทำงาน แล้วก็มาทำตามออเดอร์อีกทีค่ะ ไม่ต้องไปนั่งขายนะคะ ทำแล้วก็แจกตามออเดอร์ ก็สะดวกดีเหมือนกันค่ะ เพราะบางคนไม่มีเวลาไปนั่งขายเนาะ บางคนก็จะมีรับจัดเด็กตามโรงแรม ตามโรงเรียนต่างๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมที่กดไลค์ที่แชร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนแป้งครอบครัวตัวอของเราค่ะ ขอบคุณนะคะ